คำพูดที่ทรงพลังที่สุดในรอบวันนี้คือคำนี้ครับ ข้ามมาโดนแน่ นี่ไม่ใช่คำขู่ลอยๆ แต่เป็นคำประกาศิตจากแม่ทัพภาคที่หนึ่งของเราที่พูดออกมานิ่งๆ แต่สายตาคือเอาจริง หลังจากที่เห็นอีกฝั่งเล่นไม่ซื่อ ใช้ม็อบจัดตั้งมาป่วนชายแดน <laughs> อยากรู้ไหมครับว่าทำไมคำพูดสั้นๆ แค่นี้ ถึงทำให้ฝั่งโน้นที่กำลังโห่ร้องอยู่ ถึงกับเงียบไปเลย วันนี้มีเบื้องหลังมาเล่าให้ฟังครับ เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันต้องย้อนกลับไปนิดนึง ถึงจุดเริ่มต้นของปฏิบัติการทวงคืนแผ่นดินไทยของเรานี่แหละ คือหน่วยงานบ้านเราเนี่ยนำโดยผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วเลยนะ พร้อมกับหน่วยเฉพาะกิจป้องกันชายแดน แล้วก็กองกำลังบูรพาเขาเข้าไปทำตามขั้นตอนทุกอย่าง คือเข้าไปติดตั้งป้ายประกาศขนาดใหญ่ มีถึง สาม ภาษาเลยนะคุณผู้ฟัง ไทย อังกฤษ แล้วก็ภาษาเขมร ในพื้นที่บ้านหนองจาน กับบ้านหนองย่าแก้วที่อำเภอโคกสูง ในป้ายนะหรอครับ โอ้โห ชัดเจนมาก เขียนเลยว่าพื้นที่นี้เป็นเขตแดนราชอาณาจักรไทย แล้วก็ไม่ได้พูดลอยๆนะ มีอ้างอิงข้อกฎหมายแบบละเอียดยิบ ทั้งพรบคนเข้าเมืองพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง แล้วก็พรบป่าไม้พศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ คือบอกโต้งๆเลยว่า ถ้าคุณบุกรุก ถ้าคุณยังอยู่เนี่ย มันมีโทษทั้งจำคุกทั้งปรับนะ นี่ไม่ใช่การไปหาเรื่องใครก่อนนะคุณผู้ฟัง แต่มันคือการทำตามกฎหมายเป๊ะๆ เป็นการแสดงจุดยืนที่ชอบธรรมที่สุดแล้ว เพื่อบอกว่า เฮ้ ตรงนี้บ้านเรานะ กรุณาย้ายออกไปดีๆ อ่า แต่ดูเหมือนว่าการทำแบบตรงไปตรงมาของเรา มันจะไปขัดใจใครบางคนที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งเข้าอย่างจังเลยล่ะครับ เพราะอะไรเนาะครับ เพราะหลังจากเราปักป้ายไปได้แค่ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นแหละคุณผู้ฟัง สถานการณ์มันเปลี่ยนทันที มีการระดมมวลชนชาวกัมพูชา จากรายงานข่าวเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ คน เคลื่อนตัวมาประชิดชายแดนเลย แล้วภาพที่เราเห็นกันในคลิปว่อนโซเชียลมีเดียเนี่ย มันชัดเลยว่านี่ไม่ใช่การประท้วงของชาวบ้านธรรมดาแน่นอน อืม ในคลิปเนี่ยนะ เราจะเห็นเลยว่าเขาดันผู้หญิงกับเด็กมาอยู่แถวหน้าสุด แล้วก็เริ่มปฏิบัติการยั่วยุ ตะโกนด่าทอเจ้าหน้าที่เราด้วยคำพูดที่เอ่มผมพูดออกอากาศไม่ได้จริงๆ แล้วก็มีบางส่วนนะเอาท่อนไม้มาด้วยนะ พยายามจะพังจะรื้อรั้วลวดหนามที่ฝั่งเรากั้นเอาไว้ โอ้ย เห็นแล้วมันน่าโมโหจริงๆ แต่ที่มันโป๊ะแตกก็คืออะไรรู้ไหมครับ คือมันมีคลิปที่หลุดมาจากฝั่งโน้นเองไง ที่เผยให้เห็นว่าคนที่ถ่ายคลิป คนที่คอยสั่งการอยู่ข้างหลังม็อบน่ะ มีรายงานจากฝ่ายความมั่นคงเราเลยนะ ว่ามีทหารกัมพูชานอกเครื่องแบบ แฝงตัวอยู่เต็มไปหมด ทำหน้าที่เป็นผู้กำกับ คอยปลุกระดม แล้วก็คอยบันทึกภาพ หวังจะเอาไปสร้างเรื่องราวไงล่ะครับ จนทหารของเราที่ยืนคุมสถานการณ์อยู่น่ะ เขาทนไม่ไหว เขาอ่านเกมออกหมดแล้ว เลยตะโกนสวนกลับไป เป็นประโยคที่ผมว่ามันทรงพลังมาก ตะโกนกลับไปว่า เอาทหารมาชนกัน อย่าเอาชาวบ้านมาเป็นโล่ โอ้โห คำนี้คำเดียวมันบอกทุกอย่างเลยคุณผู้ฟัง บอกว่าเราไม่ได้โง่นะ เรารู้ว่านี่คือละครที่คุณจัดฉากขึ้นมา คือแผนเขาตื้นมากคุณผู้ฟัง เขากะจะยั่วให้เราใช้กำลัง ให้เราผลัก เราตีชาวบ้านเขา แล้วก็จะเอาคลิปเนี่ยไปฟ้องชาวโลกเลยว่าทหารไทยรังแกประชาชน <laughs> แต่เขาคิดผิดไงครับ เพราะทหารเรานิ่งกว่าที่คิด และฉลาดกว่าที่คาด เราไม่หลงกลเล่นตามบทละครตื้นๆของเขาแม้แต่นิดเดียว เรื่องมันกำลังจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคุณผู้ฟัง เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังต่อว่า พอเกมนี้มันไม่เป็นไปตามแผน ฝั่งเราตอบโต้กลับยังไงอ่าใครที่เพิ่งเปิดมาฟังนะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เวลาผมมีอัปเดตด่วนๆแบบนี้ ข้อมูลมันจะได้ส่งตรงถึงมือคุณทันที เอาละครับคุณผู้ฟังมาต่อกันเลยนะ หลังจากที่ทหารเราสวนกลับด้วยประโยคเด็ดว่า อย่าเอาชาวบ้านมาเป็นโล่แล้วเนี่ย สถานการณ์มันก็ยังตึงเครียดอยู่นะ แต่ที่เปลี่ยนไปคืออะไรคุณรู้ไหม คือความนิ่งของฝ่ายเรานี่แหละ ที่ทำให้ฝั่งโน้นเริ่มไปไม่เป็น กองกำลังบูรพาของเรา แล้วก็พี่ๆตำรวจตระเวนชายแดน หรือตชดเนี่ยเขาเข้าตรึงกำลังในพื้นที่แบบเต็มพิกัดเลย ยุทโธปกรณ์พร้อมนะ แต่แต่นี่สำคัญมาก เขาใช้ความอดทนอดกลั้นขั้นสูงสุด คือยืนนิ่ง ๆ จ้องตาเลย ไม่มีการตอบโต้ด้วยความรุนแรงใด ๆ ทั้งสิ้น อืมมันคือสงครามจิตวิทยาของจริงเลยคุณผู้ฟัง แล้วเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่ระดับปฏิบัติการในพื้นที่แล้วนะ เพราะข่าวไปถึงหูผู้ใหญ่ในกองทัพอย่างรวดเร็ว แล้วคนที่ลงมาดูด้วยตัวเองเลยก็คือพลโทอมฤตบุญสุยา ท่านเป็นถึงแม่ทัพภาคที่หนึ่งนะครับ การที่แม่ทัพภาคต้องลงพื้นที่มาเองเนี่ย มันเป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากว่า เฮ้ กองทัพไทยเอาจริงนะเว้ย เราไม่ยอมให้ใครมารุกล้ำอธิปไตยของเราแม้แต่ตารางนิ้วเดียว แล้วพอท่านแม่ทัพลงมาถึงพื้นที่ใช่ไหมครับ ท่านก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าว โอ้โห ผมอยากให้คุณผู้ฟังได้ยินน้ำเสียงท่านจริง ๆ เป็นการพูดที่นิ่งมาก สุขุมมาก แต่ทุกคำพูดนี่คมกริบ ท่านบอกเลยว่านี่คือการยั่วยุเพื่อให้เราใช้ความรุนแรง แล้วเขาจะนำคลิปไปฟ้องร้องในเวทีโลก เห็นไหมครับ ผู้ใหญ่เราอ่านเกมขาด ท่านพูดต่ออีกว่าเราจะไม่ตกเป็นเครื่องมือ แล้วประโยคที่ผมบอกคุณผู้ฟังไปตอนแรกก็มาจากปากท่านนี่แหละครับ ประโยคปิดท้ายที่เด็ดขาดที่สุด ท่านมองตรงไปทางฝั่งโน้นเลยนะ แล้วพูดนิ่ง ๆ แต่หนักแน่นว่า แต่ขอเตือนว่าถ้าข้ามมาคุณโดนแน่นอน โอ้ย คุณผู้ฟังคำนี้คำเดียวจบเลย มันไม่ใช่แค่การขู่ แต่มันคือการประกาศจุดยืนที่ชัดเจนที่สุด สอง ข้อ ข้อแรกคือ เรารู้ทันนะ เรารู้ว่าคุณกำลังจะทำอะไร เลิกเล่นละครซะ แล้วข้อที่ สอง ที่สำคัญกว่าคือ อย่าหาทำอย่าล้ำเส้น เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่คุณล้ำเส้นเข้ามา ความอดทนของเรามันจะหมดลงทันที แล้วเราก็มีขีดความสามารถเต็มที่ที่จะปกป้องแผ่นดินของเรา
ผมว่าวินาทีนั้นเนี่ยนะ พวกทหารนอกเครื่องแบบที่แฝงตัวมาเป็นผู้กำกับม็อบอยู่ฝั่งโน้นน่ะ มีหนาวสันหลังวาบกันบ้างแหละ ทีนี้เรามาดูกันที่สถานการณ์ล่าสุดเลยนะ ณ วันนี้วันที่ ห้า กันยายน ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ย การเผชิญหน้ามันก็ยังคงมีอยู่ ยังตึงๆกันอยู่ แต่ยังไม่มีการปะทะรุนแรงเกิดขึ้น ซึ่งต้องชมเชยฝ่ายเราเลยที่ควบคุมสถานการณ์ได้ดีเยี่ยมจริงๆ ฝ่ายไทยเรายังคงตรึงกำลังแน่นหนา ติดตามสถานการณ์แบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีการ์ดตกแม้แต่วินาทีเดียว การเจรจาในระดับท้องถิ่นก็ยังคุยกันอยู่นะ แต่อ่ะก็ยังตกลงกันไม่ได้นั่นแหละครับ
ส่วนฝั่งกัมพูชานะเหรอ ก็ยังเล่นเกมเดิมๆ ยังมีการเคลื่อนไหวมวลชนอยู่ประปราย แล้วก็ใช้โซเชียลมีเดียเนี่ยเป็นเครื่องมือโจมตีเราไม่เลิก ปล่อยข่าวปลอมบ้าง ตัดต่อคลิปบ้าง คือพยายามทุกวิถีทางที่จะให้ไทยเราดูเป็นผู้ร้ายให้ได้ ซึ่งตรงนี้แหละครับคุณผู้ฟังที่ผมอยากจะย้ำกับทุกๆ คนที่กำลังฟังผมอยู่ตอนนี้เลยนะ เรื่องแรกเลยคือเราต้องเข้าใจว่านี่มันคือเกมการเมือง มันไม่ใช่เรื่องขัดแย้งของชาวบ้านตาสีตาสา มันเป็นแผนที่ถูกวางเอาไว้เพื่อทดสอบท่าทีของรัฐบาลและกองทัพไทยเรา ดังนั้นอย่าไปอินกับละครที่เขาจัดฉากขึ้นมา เรื่องที่สองอันนี้สำคัญมาก เราต้องภูมิใจในทหารของเราครับ พี่ๆน้องๆที่ยืนอยู่ตรงชายแดนตอนนี้ เขาต้องใช้ทั้งความแข็งแกร่งของร่างกาย และความเข้มแข็งของจิตใจขั้นสุดยอดเลยนะ ในการเผชิญหน้ากับการยั่วยุขนาดนั้น โดยที่ไม่ตอบโต้ด้วยความรุนแรง การกระทำของพวกเขานี่แหละครับ คือการปกป้องทั้งอธิปไตย และภาพลักษณ์ของประเทศไทยอย่างแท้จริง แล้วก็เรื่องสุดท้าย อย่าหลงเชื่อข่าวลวงเด็ดขาด หลังจากนี้ไปเนี่ย ผมฟันธงเลย มันจะมีข่าวปลอม มีข้อมูลบิดเบือนถูกปล่อยออกมาอีกเป็นระลอกแน่นอน ขอให้คุณผู้ฟังทุกคนหนักแน่นไว้นะครับ ติดตามข่าวจากแหล่งข่าวที่เป็นทางการของบ้านเราเท่านั้น ช่วยกันเป็นหูเป็นตา เจอข่าวปลอมก็อย่าแชร์ ช่วยกัน report ไปเลย เพราะสุดท้ายแล้วคุณผู้ฟัง เรื่องทั้งหมดนี้มันตอกย้ำหลักการที่สำคัญที่สุดของชาติเรา นั่นก็คืออธิปไตยเหนือดินแดน มันเป็นสิ่งที่ต่อรองไม่ได้ แลกเปลี่ยนไม่ได้ และยกให้ใครก็ไม่ได้ และการกระทำของรัฐบาลและกองทัพไทยในครั้งนี้ ก็คือการยืนยันให้โลกได้เห็นว่า คนไทยทั้งชาติ พร้อมที่จะปกป้องทุกตารางนิ้วของแผ่นดินผืนนี้เอาไว้ ด้วยทุกสิ่งที่เรามีครับ